กลับเข้าสู่ไมค์ทองคำเด็กกับน้องคนต่อไป เธอบอกว่าวันนี้เธอจะมาเดินตามรอยน้องสาวของเธอบนเวทีไมค์ทองคำเด็กค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพอสอายุ 12 ปี มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
น้องพอสใครสอนร้องเพลงลูก
คุณพ่อค่ะ คุณพ่อเป็นคนสอนร้องเพลงค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากมาประกวดไมค์ทองคำเด็กลูก
เพราะว่าน้องสาวเคยมาประกวดแล้วค่ะ ก็เลยอยากมาประกวดบ้าง
น้องสาวมาประกวดไปแล้วเหรอลูก
ค่ะ
คนไหนเอ่ย
น้องยุอีอะค่ะ
ยูอี
ที่เคยเอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาให้คณะกรรมการชิม
อ๋อโอ้ยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะลูก เออไหนพอพูดถึงเรื่องกินนะจำได้หมดอะค่ะ
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก สาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรัก ก็ลามาสู้ งานหนัก ปักหลักสร้างตัวเมืองไกล
ที่หนูอยากมาไมค์ทองคำเด็กเพราะว่าน้องสาวเคยมาประกวดแล้วค่ะ ชื่อน้องยุอีวันนั้นป๊าป๊าเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้กรรมการกินด้วย แล้วก็เอารูปที่ออกรายการไปแปะร้านก็ขายดีมากเลยค่ะ หลังจากที่น้องออกทีวีนะคะป๊าป๊าก็ลวกเส้นไม่ได้หยุดเลยค่ะ ที่ร้านวุ่นวายเพราะว่าขายดีมากๆ ใครนะคะที่ยังไม่เคยไปกินร้านอาหารของป๊าป๊านะคะ ก็อย่าลืมไปกินด้วยนะคะ เพราะว่ามีอาหารอร่อยๆมากมายเลยนะคะ อย่าลืมไปลองชิมกันนะคะ วันนี้นะคะหนูก็ได้มีโอกาสมาร้องในเวทีไมค์ทองคำเด็กแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องพอสคนนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แล้วอยากบอกอะไรกับใครก่อนร้องเพลงไหมลูกวันนี้
ก็อยากจะฝากบอกคนที่ยังไม่เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านหนูนะคะ
<laughs>
<laughs> ก็อยากจะให้ไปช่วยอุดหนุนกันเยอะๆค่ะ
แล้วหนูก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายด้วยใช่ไหมลูกเวลาว่าง
ใช่ค่ะ
ดีจังเลยอ่ะวันนี้พอสจะร้องเพลงอะไรลูก
คืนนี้เมื่อปีกลายค่ะ
คืนนี้เมื่อปีกลายนะอ่ะเชิญค่ะ
งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวมีเธอคล้องเกี่ยวก้อยเดินแต่ ปีนี้มันดูเขินเขินไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อน สาวๆเขาอารมณ์หวานใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคน เดียวขาดคู่เดินเที่ยวเดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลายเคยเคล้าคอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทคำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมารวม ปิดทอง
ขอบคุณค่ะ
เอออยากบอกว่า พอมีครบเลยนะลูกนะ คือเอาอย่างแรกเลยก็คือรูปร่างหน้าตาสวยสมส่วน
ขอบคุณค่ะ
นะคะแล้วก็เสียงแบบโอ้เสียงร้องเมื่อสักครู่เป็นสาวมากนะลูก
ขอบคุณค่ะ
เสียงดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยเสียงกว้างกังวานเสียงเท่มากลูก และทักษะการร้องก็ถือว่าผ่านมาตรฐานนะฝึกฝนต่อไปนะลูกนะ ลูกเอื้อนลูกละเอียดอะไรบางอย่างอาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่า หนูทำได้ลูกแค่ตอนนี้มันเหมือนเรายังไม่เต็มที่เกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ของและก็การฝึกฝน อยากให้พอสฟังเพลงให้เยอะ มันเห็นเลยว่าหนูมีต้นทุนขนาดนี้มันพัฒนาไปเป็นนักร้องได้สบายเลย องค์ประกอบครบลูกครบถ้วนทุกอย่าง <laughs> โชคดีนะคะลูกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องพอดมีคุณสมบัติครบมากลูกบุคลิกดีแล้วก็หน้าตานอกจากสวยแล้วก็เป็นคนเขาเรียกว่าบุคลิกเปิด ยิ้มแย้มแจ่มใสคนแบบนี้เจอใครจะยิ้มไปก่อน แล้วก็พอ หน้าตาแบบนี้บุคลิกแบบนี้แล้วก็เสียงอย่างที่ได้ยินเมื่อสักครู่เนี่ยมันสมบูรณ์มากลูก เสียงหนาเสียงมีพลังและก็เทคนิคการร้องก็ถือว่าทำได้ครบ ปัญหากับการร้องเมื่อสักครู่มีเพียงการ control เสียงไม่ค่อยนิ่งเท่านั้นเอง อย่างอื่นถือว่ามาดีนะครับ พัฒนาต่อไปลูกเก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ลุงโน้ตจะบอกงี้ถ้ารักเพลงลูกทุ่ง รักแบบให้มันลึกๆรักให้ลึกเลยแล้วก็ศึกษามัน หนูยังต้องร้องเพลงได้เพราะมากกว่านี้แน่นอน วันนี้ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักโอ้ยถ้ามีลูกสาวแบบนี้เนาะ
สวยเลย
เขาร้องเท่อะ
ลูกสาวแบบ
เขาร้องเท่อะ
ยูอี
เป็นเด็กรุ่นใหม่ร้องลูกทุ่งแบบร้องเท่อะ
ร้องมันเท่เนาะ
เสียงก็ออกสตริง
คนแบบนี้ร้องสตริงก็เพราะ
ด้วยนะ สตริง
ร้องสตริงก็เพราะ
เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงเลยทีเดียวสำหรับน้องพอสหน้าตาน่ารักแถมเสียงยังมีเสน่ห์ขนาดนี้อนาคตเป็นนักร้องอาชีพได้เลยนะคะน้องพอส
แล้วทำไมถึงอยากมาประกวดลูกจ๋า
อยากทำตามความฝันแล้วก็อยากเอาเงินไปช่วยเหลือทวดค่ะ
ช่วยเหลือในด้านไหนลูก
บางทีก็เอาไปรักษาค่ะพยาบาลให้ทวดค่ะแล้วก็ไปซื้อพัดลมให้ทวดสักตัวหนึ่งค่ะ
แล้วพัดลมที่มีอยู่มันเป็นไงลูก
ที่หนูอยากได้พัดลมเพราะว่าอยากให้ทวด หายร้อนค่ะเวลานอน พัดลมมันไม่มีขวา ตัวเล็กแล้วก็มันไม่มีขวาค่ะ บางคืนมันก็ ติดบ้าง ไม่ติดบ้าง แล้วบางคืนมันก็ดังอะค่ะเสียงมันดัง
แล้วเป็นไง
เสียงมันดังแล้วก็ ไม่กล้านอนนะคะ